อ้ย บักแตงไฮ่ครับพี่น้องครับ สุกแล้วครับ สุกแล้ว บุ้ย เป็นตาสอนไฮ่ครับผม ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับ เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ โดยมีกับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ นักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรนะครับ มาเว้าจากับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมเป็นประจำนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้เฮามาอยู่หม่องนี้เนาะครับ โคกหนองนาทาม มะค่ามหาสารคามนะครับ เป็นนาทามครับ นาลุ่มแม่น้ำชีนะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ 25 ไร่นะครับ ซึ่งผมพร้อมครอบครัวนะครับ มีการบริหารจัดการพื้นที่เป็นแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับ มีชื่อโคกหนองนาหม่องนี้ว่าโคกหนองนาทาม มะค่ามหาสารคามนะครับ เดือนเศษๆที่ผ่านมานะครับ ผมก็มีโอกาสได้มาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายฟังเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่โคกหนองนาทามนะครับ อยู่หม่องนี้เนาะ นั่นก็คือเรื่องของการปลูกหมากแตงบนคันนาครับพี่น้องครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้ครับพี่น้องครับ ออกหมากออกผลแล้วก็สุกคักแล้วครับพี่น้องครับ เอารายละเอียดต่างๆ เป็นยังไงครับ จั่งมาเบิ่งกันใกล้ๆครับพี่น้องครับ เริ่มจากนาข้าวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังสีม่าน กำลังสีซุ่มเนาะนะครับ กำลังสีเริ่มถอกออกฮวงแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นครับ นี่ครับหม่องปลูกบักแตงเนาะนะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆคันแทนานี่ก็เป็นคลองน้ำนะครับ ซึ่งมีการบริหารจัดการพื้นที่นะครับ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการน้ำนะครับ ที่สิใช้อยู่นะครับ ในพื้นที่ 25 ไร่นะครับ ของพื้นที่โคกหนองนาทาม มะค่ามหาสารคามเฮาเนาะ เอาบัดนี้เฮามาเบิ่งครับ บัดนี้สำหรับการปลูกบักแตง การปลูกหมากแตงบนคันนานะครับ ตอนนี้เนาะ มาเบิ่งกันชัดๆครับ ตอนนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ออกหมากออกผลแล้วนะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็สิมาเก็บนะครับ หมากสุกนะครับ เพื่อสิเอาไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เอาไปแจกจ่ายพี่น้องครับเนาะ รวมไปถึงถ้าเหลือจากกิน เหลือจากแจกจ่ายพี่น้องป้องปายแล้วนะครับ เฮาก็สามารถเอาไปขายอยู่ตลาดนัดเฮาได้เนาะ เอาครับ เฮามาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ คุลุนคิลินเต็มอยู่ครับ รูปร่างลักษณะนะครับ ที่มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ เบิ่งนะครับ ทั้งสีเหลืองสีเขียวนะครับ ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นบักแตงไฮ่ หรือว่าบักแตงจริงเนาะนะครับ ครับ เอานะครับ เอาบาดนี้มาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องครับ นี่ สามสี่หน่วยเรียงกัน บุ้ย นี่ครับ นี่เห็นบ่นี่ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ รูปร่างลักษณะนะครับ ที่มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสีเหลืองเอ้อเฮ่อเนี่ยครับ เป็นตาสอนให้เนาะครับเนาะนะครับ ตลอดเส้นทางของคันแทนานะครับ ประมาณจัก 50 เมตรนะครับ เอารายละเอียดต่างๆ เฮามาเก็บกันเลยครับ ตอนนี้ครับผม ครับพี่น้องครับ บัดนี้เฮาเก็บบักแตงใส่ในตาเด้อครับ บัดนี้ บุ้ย ตรงนี้ครับ สาม สี่ ห้า หกหน่วยเต็มกะต่านะครับ เพื่อสิเอาไปใส่ล้ออยู่ทางพุ้นเนาะนะครับ เอา เฮามาเบิ่งกันครับนี่ วิธีการของการเก็บนี่เฮ็ดจั่งใดแน่นะครับ ถ่ายไปนำเนาะ เก็บไปนำครับนี่ ใส่มีดนะครับ นี่มีดเนาะ ตัดขวนนี่ครับ นี่ขวนเพิ่นอยู่หม่องนี้เนาะนะครับ หลังจากนั้นก็ตัดครับ ตัดปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้ หน่วยนี่เหลืองๆ เป็นตาสอนให้ครับ พี่น้องครับนี่ ซึ่งคุณประโยชน์นะครับ นอกจากเฮาสิกินหมากสุกนะครับ เพื่อสิเอาเฮ็ดเป็นอาหาร เพื่อสิเฮ็ดเป็นของหวานต่างๆ ครับ ส่วนมากนี่เพิ่นสิกินสุกๆ เลยนะครับ หรือบางสันเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดเป็นของหวานเนาะนะครับ ส่วนหน่วยน้อยๆ นะครับ หน่วยอ่อนๆ เพิ่นก็ใช้ในการกินแทนผักนะครับ หรือว่าอาจสิเอาไปตำก็ได้นะครับ คือตำบักหุ่งเนาะ เอานี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ บัดนี้เฮามาใส่ตาเนาะ พอแต่ใส่ตาเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ เอา เฮาข้ามขัวนะครับ บูน้ำนะครับ อ้อมมาทางนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เก็บได้แล้วรอบหนึ่งนะครับ รอบที่สองจั่งสิเอาใส่ในล้อเนาะครับ นี่เนาะ บาดนี้ เอา เฮาเบิ่งนำกันครับนะครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้คุณพ่อครับ คุณพ่อใหญ่ดอนเนาะ เพิ่นกำลังเอาบักแตงลงล้างแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่ามันเปื้อนขี้ตมขี้โคลนเนาะ ดินเหนียวหน้าถ้ำนะครับ ก็เลยล้างจักหน่อยนะครับ ล้างเบื้องต้นจักหน่อยนะครับเนาะ ครับ เฮามาเบิ่งผลงานตอนเช้ามื้อนี้ครับ พี่น้องครับ บัดนี้เหลืองเต็มอยู่ครับนี่ บักแตง บักแตงไฮ่ หรือว่าบักแตงจริงแม่นบ่ใหญ่ดอน ชื่อภาษาอีสานบ้านเฮาครับ ภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ เพิ่นเอิ้นบักแตงจริง หรือว่าบักแตงไฮ่เนาะครับเนาะนะครับ ปาดทีโท สำหรับเช้าเดียวเด้อครับนี่พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ ก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เห็นนำกันนะครับ อยู่ในพื้นที่แต่ละหมู่บ้าน แต่ละตำบล แต่ละอำเภอ แต่ละจังหวัดนะครับ รวมทั้งประเทศนอกนะครับ FC ของแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ การปลูกหมากแตงไฮ่ หมากแตงจริงบนคันนานะครับ ก็มีการบริหารจัดการพื้นที่ต่างๆ นะครับ แล้วก็สามารถสิได้ผลผลิตแบบนี้ครับพี่น้องครับ ครับ หลังจากที่เก็บบักแตงใส่กะต่า เพื่อสิขนใส่ล้อนะครับ ใส่รถเข็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ได้หนึ่งล้อเต็มๆ เนาะ เอาท้ายสุดสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับพื้นที่โคกหนองนาไทม์ มะค่ามหาสารคามเนาะ คันท่านใดมีความสนใจอยากสิมาเบิ่งพื้นที่โคกหนองนาไทม์หม่องนี้นะครับ รวมไปจนถึงมาเบิ่งการบริหารจัดการพื้นที่ รวมทั้งมาเก็บหมากแตงนะครับ บ่ว่าสิเอาไปตำ หรือว่าเอาไปเฮ็ดขนมหวานต่างๆ นะครับ ก็สามารถสิมาเบิ่งได้เด้อ อยู่หม่องนี้เนาะครับเนาะ เอาโทรศัพท์ประสานมาก่อนครับ 0899428684 นะครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับเด้อนะครับ เอาท้ายสุดสำหรับวันนี้ครับ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายผู้ที่ติดตามนะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็มีหลายร้อยคลิปแล้วเด้อนะครับ สำหรับแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ มีคลิปให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่ง การเกษตรรายวัน การเกษตร เกษตรไทยรายวัน และเกษตรไทยวาไรตี้ ต้องที่นี่ครับ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ เอาฝากพี่ฝากน้องท้ายสุดนะครับ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อ เป็นขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลเนาะ เอาครับ สำหรับตอนนี้ โอ้ คุณตาดอน แม่นบักแตงหยังอีกเนาะนั่น คุณตาดอน บักแตงช้างครับ บักแตงช้างครับ พ่อแม่พี่น้องครับ บาดนี้ โอ้ เดี๋ยวภาคต่อไปเฮาจังเว้าจากันเนาะ นี่บักแตงช้างนะครับ เอารายละเอียดต่างๆ นะครับ เฮาจังมาเว้าจากันเนาะครับ เป็นการบริหารจัดการพื้นที่ การปลูกหมากแตงหลากหลายชนิดบนคันนานะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ครับ ผมพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ